สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นการ touring ของ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ สาม แทบจะเปิดประวัติศาสตร์ ของของรถระดับ สามร้อย ที่ไปเส้นทางที่ฮาลือโหดเหมือนกันนะ
ครับผม
เป็นเส้นทางที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วย นั่นคือกรุงเทพเบตงแน่เป็นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจาก Hilight รายการได้ณบัดนี้ค่ะ ก่อนมาใช้ เอ็ม ที ศูนย์ สาม
โอ้โหคนนี้ใช้มาเยอะพี่ลองถามมาดู
เอ อเราเจอกันครั้งแรก
กับ M Slash
คันแรกเลย นะ
M Slash
Yamaha M Slash ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆ
ตอนแรก
ใช่
สี่ห้า ปีแล้วนะ
โอ้เลยเลยน่าจะเลยแล้ว
น่าจะเลยแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
เน้นไว
เน้นไว
อ่า
เน้นไป
เอาตังค์ส่วนใหญ่ไปเติมกับน้ำมันซะมากกว่า
เออ
อยากเที่ยวอยาก
เออ อยาก
แล้ว
เที่ยวอ่ะ
เที่ยว
ถามถึงการเอ่อใช้น้ำมันนี่เป็นคิดว่าประหยัดไหมแล้วกี่กิโลลิตรช่วงนั้นจำได้
อ่า ประหยัดไหมเออ
ถ้า
ไหม
คร่าวๆอะ